สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวปุ้นซาวพี่น้องจ้าข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกหรือปลาร้าบ้านเรานั่นแหละพี่น้อง ใส่ผักกันจองลวกกับบักถั่วลวกพี่ ลวกแล้วอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีกุ้งเผาพี่น้อง แคบหมูโอ้ยสุดจัดมื้อนี้ เหี่ยลงข้างล่างหมดแล้ว ซดน้ำออกก่อน อืม คือสิจามนี่ล่ะ บักพริกเขาดัง อืม บักพริกที่อัน <laughs> ครับ ชิมก่อน คุยกับพี่มนต์ <laughs> พี่น้องสิว่าคุยกับไผสิว่า บางอย่างซิมได้พี่น้อง แล้วพี่น้องจ๋าพี่น้องท่านไหนที่สนใจอยากใส่ครีมคือแอลใส่เป็นสบู่หน้าขาวกับครีมหน้าใสหนึ่งชุดเพียงสองร้อยเจ็ดสิบบาทพี่น้อง นั่นแหละจ้ะพิมพ์เข้ามาสนใจใส่คอมเมนต์อันนี้คือพี่น้องทางเพจ Facebook เนาะพี่น้องแต่ว่าถ้าเป็นพี่น้องทาง YouTube ที่เบิ่งอยู่กะสามารถกดลิงก์ แอลสิวางลิงก์ไว้ใต้คลิปให้แต่ว่าพี่น้องทาง YouTube เอ้ยทาง Facebook อะ พิมพ์เข้ามาสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้า โอ้ยแม่ค้ามือใหม่ก็จังซี่ล่ะเนาะเว้าผิดๆถูกๆ <laughs> แซ่บไหม มันเสียงดังไหมเฒ่า ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่ <laughs> พี่ม่อนเพิ่นแพ็คของให้พี่น้องจ้ะ นั่งแพ็คครีมให้ สิประทานรอบส่งพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องเพิ่นที่สั่งเพิ่มมานะ
ลูกค้าเก่าสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปริ้นจนจำหน้าได้ลางเที่ย
มันปิ่นจนจำหน้าได้ที่ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อ
กลับมาซื้อซ้ำบ่ต้องพิมพ์หยังมากมาย โอนเงินมาเลยแล้วก็บอกเอาจักชุด แล้วก็ไปเลย บ่ถามหยังเลย
หัว ดีใจเอาของ กุ้งแก้วกุ้งหัวมันๆพี่น้องเผา โอ้ เอาขี้มันออกก่อน จิ้มซีฟู้ด หอมหอม มันเผาออกมันสิหอมพี่น้อง มือใส่เสื้อขาด ผัวถามใส่เสื้ออีหยัง เสื้อขาดเขามาใส่ซั่น บ่รู้จักวัยรุ่นเลย มาทำบ่ตามเทรนด์เลย <laughs> หืม อืมใส่ส้อม ใส่ส้อมมันก็บ่ได้ซดน้ำเนาะ มันสิซดน้ำมันก็มึน อืม เผ็ดน้ำมูกไหล <laughs> มันเผ็ดมากเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หน่อไม้แซ่บแซ่บ หน่อไม้สดมันหอม บ่เห็นบักพริกเด้แต่หั้นเผ็ดแรง
คือพริกผงเหมือนกัน
หัวบักไงหัวมันมัน เอาขี้มันออกก่อน อืม อืม กินยากแน่จักหน่อย กุ้ง กินจน ก็เลยแต่เราเกินแล้วพี่น้องจ้า เด้งๆ เผ็ดไหมเถอะ
อืม
ว่าแม่สิบ่เผ็ด
ลองมึงเสร็จแล้วก็พริกผง
ขนาดใส่บ่หลายเลยเนี่ย มันกินกุ้งซะก่อน ห่วยมาแกะหญ้าแกะซ่าแท้ หน่อไม้สด เขาเอิ้นหน่อไม้อิหยังบุ รู้จักบ่ฮะ
อืม
หน่อไม้อิหยังที่แม่ส่งมาให้
ไม่โจทย์หรอก
อ่ะ <laughs> แม่รู้
นั่นมันให้โจทย์เขา
<laughs>
เป็นแล้ว อยู่กรุงเทพโดน หลง
อยู่กรุงเทพโดนจำบ่ได้ ทำไมยังไปกินโรดพี่น้อง
กลับบ้านนับเทื่อได้ กรุงเทพจักปี สิบจะยี่สิบปีแล้ว
โอ้ยเผ็ด เอาล่ะพี่น้อง บ่ไหว ใส่บักพริกหน่อยๆนึงคือช่วงอัน เผ็ดแห้งแท้นี่ตอนหน่อยๆบักพริกขั่วอีแม่เพิ่นนั่น ขั่วบักพริกป่นมาให้แต่อยู่บ้านไหมบักพริกขี้หนูหรือเปล่าเผ็ดแห้ง เอาสำหรับมื้อนี้ถ้ากินบ่สุภาพจังใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ เฝ้ากินเฝ้าไปพี่น้องธุระอืม ยานพี่ยานน้องอ่ารับของซาเดี๋ยวจะไปแพ็คของตัวพี่น้องฝากพี่น้องอีกรอบหนึ่งสนใจอยากใส่ครีมคือแอลใส่พี่น้องสามารถ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ สำหรับพี่น้องที่เบิ่งทาง Facebook นะพี่น้องจ๋ากับพิมพ์มาได้สำหรับพี่น้องที่เบิ่งทาง YouTube ก็สามารถคลิกลิงก์ที่แอลว่างไว้ใต้คลิปได้เนาะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วเอาไว้พอกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ